กินให้ดูค่ะ มันกรอบจริงๆนะมันกรอบ
สวยมาก
<laughs> แป้งได้เนาะพี่แนน
จ้า
ครีมก็ได้
ระวังแป้งนี้ไหมนะคะ
<laughs>
ขนมเบี้ยง
แล้วทำอะไรขนมเบื้อง
เอาไปฝากคนบางคนวันเกิดวันนี้
ขนมเบี้ยง อ๋อ
เห็นเขาบอกว่าเขาอยากกิน
น่ารักไปอีก เนี่ยเห็นไหมใช้เวลามากเลยใช่ไหมพี่แนน
โอ้ยมือค่อยจะล่อยแล้วล่อยเป็นรอยแล้วค่ะ
นี่นะคะไส้หวานแบบไม่โกหกเลยค่ะ <laughs> ทำครั้งแรกนะคะ
เรารู้เทคนิคแล้วหนู
เราก็
เรารู้เทคนิคแล้วหนู
โอเค นี่
เรียกที่ทุงอันนั่น
เป็นฝอยทองนะคะ
ว่า
ครั้งแรกเลยที่ทำ อันนี้แป้งนะคะ
แต่ที่หน้าเยอะ
แป้งทำไว้เรียบร้อยแล้ว มันเหลือตั้งแต่เมื่อวาน มันน่าจะใช้ได้ด้วยวันนี้
เสียไฟหรือยังคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเปิดไฟนะคะ นี่เป็นเตาอัตโนมัตินะคะ ใช้ได้ทุกงานเลยค่ะ ปีหน้าเราทำอะไรดีคะพี่แนน
ลงทานเหรอเจ้าคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวดูก่อนเจ้าค่ะ
ดูก่อนเนาะ น่าจะทำขนมกุ้ยช่ายแล้วก็ เนาะ
ขนมนั่นก็ได้เจ้าค่ะ โตเกียวเจ้าค่ะ
อ๋อ โตเกียว
ไส้หวานเนี่ย
ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราลองฝึกทำนะคะ
จ้า จ้า
ตามใจอ้าย ไล่ทลา Yeah ช่วยกันค่ะ เย็บ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ
มือล้างแล้วนะเจ้าค่ะ
มือล้าง
อย่าดราม่านะเจ้าค่ะ
โอ้โห สวยมากเลยพี่นันเดี๋ยวหา
โอเคมาสิใหม่ก่อนหนูเร็วๆมาสิใหม่มาสิใหม่
จานหาจานก่อน อย่าเฝ้าไหมอย่าเฝ้าไหม
อย่าดราม่านะเจ้าค่ะเพราะว่ามือล้างแล้วค่ะ
ทำกินเองค่ะ
เร็วๆมาสิใหม่
มันก็พอดีเลย
มาสิใหม่มาสิใหม่ มาสิใหม่มาสิใหม่
โอ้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 ขึ้นมาค่ะ ขึ้นมา ตีลังกาเอารถ
โอเคโอเคแล้วเริ่มสิใหม่
วันมอ
สิใหม่มาสิใหม่ พี่ว่าต้องเบาไฟแล้วเหรอหนู
เบาแล้ว
ไฟต้องเบาลง
แบบนี้แหละ พอดีเลย
พี่กลัวมันไหม้อ่ะมันยังนั่นนะลูกเอาเบาไฟหน่อยไหมลูก
โอเค
อย่ารอบหน้าเบาไฟหน่อย
อ้าย เป็นไงล่ะ
โอเคเบาไฟหน่อย
โอเค
ขอซิมซะนี่
เบาแล้ว
อันที่ให้
เดี๋ยวเอา
บอกไปหน่อย
โอเคเราจะเบาไฟนะคะ เสร็จหรือยังคะ นี่นะคะขนมเบื้องนะคะ กรอบกรอบเลยค่ะเดี๋ยวจะดีดให้ดูนะคะว่ากรอบแค่ไหน ฟังนะคะ กรอบมากเลยพี่แนนอร่อยไหม
แซ่บแต่แซ่บว่าอร่อยแต่ว่าก็แซ่บ
แซ่บแม่นบ่จ้ะโอ้
จ้า
บ่อร่อยค่ะแต่แซ่บว่าซั่นโอเค พี่แนนจะให้หนูทำใช่ไหม
จ้า
โอเค
หน้าเราก็มันยาวแบบยาว วันนี้เวลาไม่เยอะต้องไปรับลูกเขาต้องไป พาลูกไปยิมนาสติกแล้วก็ไป
โอเคค่ะ
งานวันเกิดเอง
วันนี้มีหลายงานค่ะ
โอ้ ออกบ้านไม่ได้ออกรถเหนือ เนี่ยประมาณนี้ค่ะไปอ่ะ you know
เราไม่ใช่มืออาชีพนะคะเรามือสมัครเล่น
สมัครเล่นเรียนรู้
ต่อไปเราก็จะเป็นมือ โป
หัวแม่โป
หัวแม่โป้ มือโป เนี่ย แล้ว ถ้าครีมไม่ละลายก็โอเคถ้าไปถึงที่แล้วอะ ไปถึงคุณแอร์เลยใช่ไหมเนี่ย
ที่ตาลงเฟซบุ๊กนะพี่แนนโอ้พี่ยังไม่รู้เลยว่าตามันทำอะไรพี่ทำกับข้าวอยู่ ขนาดมันโทรมาพี่ยังไม่ได้รับเลยนะ
ได้กินแล้วนะคุณแอร์
รับ
อร่อยไม่อร่อยก็
เกล็ดน้ำตาลด้วยไหมเจ้าค่ะ
คอมเพลนมานะคะเพิ่งฝึกเนาะ เดี๋ยวเราฝึกไปเรื่อยๆด้วยกันเดี๋ยวก็ได้กินของอร่อยด้วยกัน
จ้า เปิด มาเจ้าค่ะรอบสองรอบสอง
นี่รอบสองนะคะ
ยี่ แซ่บแซ่บแซ่บมันเก็บมันแซ่บแซ่บไปทิ้งสวง มือสมัครเล่นเราก็กินแค่ คัดอยากมันวะ
Yeah.
หายอยากกินแค่หายอยาก Yeah แป้งกำลังสวยเจ้าค่ะ you know
Perfect. Yeah. Wow.
Absolutely.
Amazing.
เฮ็ดเป็นตัวแล้วเนาะ
Can't believe it. โอ้ยยาส้ม
โอ้ เจ้าอะล่ะส้มตะคอง เราสิมาคนวิดีโอเฮาเนาะทั้งลาวทั้งอีสานทั้งไทย
อืม
โอ้คืองามคักแถวว่า
อื มอืม
เอาเอเอ้ยมึงมีได้กินแล้วเด้อบัดนี้
นี่นี่นี่ ดูนะคะ
น่ะ
งามปะลำปะเหลือเลย โอเค
แต่พี่ชอบสีนี้มาก
อืม
เคลียร์ลงหันละ
เดี๋ยวพอไงแล้วก็เก็บ
เธอทำอะไรวิตา
ทำลกอีกแล้วสิ
โอเค โอเค stop โอเค โอเค stop
ค่ะ เห็นไหมมีคนคอยบอกด้วยนะ
วนมาทางนี้ด้วย โอเค stop
โอเค โอ้
better better see ฝีมือดีขึ้นแล้ว ตามสเต็ป
โอเค nice ว้าว Unbelievable.
Are you proud
I proud myself
Are you proud yourself?
every day.
ว้าว
อืม
มึงจะฝากไปเสี่ยมกินให้มันมาบ่แล้วบ่แล้วเพีย ไว้มันกินเลยพี่ไปนี่จอให้มันเลย
อืมไปในกระดอกให้เขาเลยให้เขากินเลยเพราะฉะนั้นสิ
เดี๋ยวพี่ไปส่งโซเฟียไปยิมแล้วเดี๋ยวพี่มา
กลัวมันจะไม่กรอบอืม มากินให้ดูค่ะ มันกรอบจริงๆนะมันกรอบ
เปิดมา
อืม แป้งได้เนาะพี่แนน
จ้า
ครีมก็ได้
ระวังแป้งนี้ไหมนะคะ
<laughs> ลองอืมมันเข้ากันกับ
ฝอยทอง
มันเป็นฝอยทองหรือทองหยิบทองหยอด
เอาฝอยทองจ้ะ
อืม
แต่มันเป็นนั่นนั่นนะเจ้าค่ะ มันเป็นทองหยิบแล้ว
หยิบเอาเอามือหยิบเอา อืม อืม มันกรอบมันนุ่มละมุนมันไม่หวานมาก เนาะ
Yeah.
ถ้าเราไม่ทำหวานมาก อืม
ตรงที่หวานๆนี่เขาเห็นตรงที่ตรงทองหยิบทองหยอดนี่แหละเนาะทองหยอด
นี่เป็นไงคะฝีมือไหม น่า มือใหม่นะคะ มือใหม่หัดวนนะคะ รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้น
ที่มีคนคอยคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยเวลาทำ
ตื่นเต้นค่ะ มันตื่นเต้น
<laughs> เอาบางๆค่ะเอ้ยเอารอบนอกบางๆ
โอเค ครั้งแรกชีวิตเจ้าค่ะ
บ๊ายบาย
จ้าเจอกันพรุ่งนี้จ้า
โอเคค่ะ บอกแอร์นะ Happy Birthday
จ้า ส่งข้อความหาเอ็มด้วยขนมลูกขนมด้วย
จ้า